เพิ่มราคาเท่ากับเพิ่มกำไรนะคะ ง่ายแค่นั้นเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะขายของแล้วมีกำไรเพิ่ม หรือว่าบางคนเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มราคาสินค้า เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เพิ่มตามกาลเวลาใช่ไหมต้นทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเพิ่มเราก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มราคาสินค้าเช่นเดียวกัน แต่เราจะเพิ่มยังไงไม่ให้มีคนด่า วันนี้ติน่ามี 3 เคล็ดลับง่าย ๆ มาให้ค่ะ เคล็ดลับแรกก็คือถ้าสมมุติว่าของของเรามันมีจำนวนจำกัด หรือว่ามันมีน้อย แต่ว่าความต้องการมีมากเนี่ยเราจะสามารถขายได้ในราคาที่แพงขึ้น ยกตัวอย่างตอนที่ช่วงโควิดมาตอนที่แบบว่าร้ายแรงมากเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจลแอลกอฮอล์หรือว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยเขาจะขายแบบโอ้โหราคาสูงมากเลยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าความต้องการเยอะ แต่ว่าของที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยมันมีน้อย แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ของเราเนี่ยมีน้อยสมมติว่าของเราเนี่ยมีอยู่หลังบ้านเนี่ยเต็มบ้านเลยมีเป็นพันชิ้น มี <laughs> เป็นร้อยชิ้นเลยแล้วทำยังไงให้มีความต้องการเยอะนะคะวิธีการมันก็ไม่ยากอะไรมาก อย่างแรกเลยคืออะไรคือเพิ่มความต้องการก็คือการเพิ่มฐานคนติดตามนั่นเอง การเพิ่มฐานคนติดตามก็คืออะไรก็คือการทำเพจนะคะการทำเพจหรือว่าการทำช่อง YouTube ก็ตามถ้าใครอยากรู้วิธีการทำเพจการทำช่อง YouTube เนี่ยก็ติดตามช่องของติน่าไว้ได้เลย เพราะว่าติน่าก็จะมีเรื่องราวแบบนี้นะคะ มาแชร์ให้เรื่อยๆเนาะแต่นี่มาบอกเป็นเหตุผลคร่าวๆก่อนอย่างแรกเลยก็คืออะไร ก็คือการเพิ่มจำนวนคนติดตามก็คือเพิ่มจำนวนคนที่ต้องการสินค้าของเรา ส่วนประกอบที่2นะคะก็คือการทำ branding การทำ branding ก็คืออะไรก็คือการที่เราเนี่ยมีแบรนด์เป็นของตัวเอง ถ้าสมมุติว่าเราขายของของคนอื่น เช่น สมมติว่าเราขายน้ำหอม แล้วเราขายน้ำหอมยี่ห้อขาย Chanel ละกัน แต่ว่า Chanel เนี่ยเขาก็ขายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยไหมเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย supply กับ demand หรือว่าความต้องการกับสิ่งที่เรามีหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไปตามที่เรากำหนดแหละ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นแบรนด์ของเราเองเป็นแบรนด์ของเราเอง เราทำแบรนด์เอง เป็นน้ำหอมของเราเอง เราผลิตมาแค่100กล่องเท่านั้น100ขวดเท่านั้นใช่ไหมอันเนี้ยเห็นไหมเรื่อง supply ของ demand เนี่ยมันจะได้ผลมากกว่า ตัวเรามีแบรนด์มีเพจมีคนติดตาม แต่สิ่งที่เราขายเนี่ยเฮ้ยมีจำนวนจำกัดนะ เราจะสามารถขายในราคาที่แพงขึ้นได้ ต่อไปอย่างที่2นะคะ คนเนี่ยจะยอมจ่ายให้สิ่งของที่ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าแพงกว่านิดหน่อย ถ้าของสิ่งนั้นเนี่ยมันมีความสะดวกสบาย หรือว่ามันทำให้เขาเนี่ยย่นเวลาในการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นโรงแรมง่ายๆเลยโรงแรม ถ้าเราไปโรงแรมเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมมันจะมีตู้เย็น หรือบางทีมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบตู้เก็บขนมหรืออะไรเงี้ยคือมันจะมีขนมวางไว้อยู่ในนั้น ถูกไหมแต่ขนมเหล่านั้นไม่ได้ให้ฟรีนะจ๊ะไม่ได้ให้ฟรีแต่เขาทำไมแต่เขาชาร์จตังค์หรือน้ำเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยขวดเนี่ยเราไปซื้อข้างนอกขวด 10 บาท เราซื้อจากในโรงแรมเนี่ยหยิบมาบางทีขวดเท่าไหร่20 บาท 30 บาทเฮ้ยเข้าใจป่ะแต่เขาขายได้ในราคานี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้ว่าเราอ่ะขี้เกียจก็จะว่าขี้เกียจเดินออกไปไปซูเปอร์ไปหาเซเว่นหรือไปที่ไหนก็แล้ว แต่เพื่อที่จะไปซื้อขวดที่มันทำไมที่มันราคาถูกกว่า ถ้าสมมติว่าเรากำลังเดินทางเนี่ยโอ้โหกว่าจะมาถึงโรงแรมเนี่ยก็เย็นแล้วใช่ไหมก็เหนื่อยและอยากที่จะนอนแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเราจะต้องออกไปซื้อของอีกออกไปซื้อน้ำออกไปซื้อขนมอีกอ่ะเหนื่อยเพราะฉะนั้นเราก็ทำไมเราก็กินที่นั่นเราก็กินตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติว่ามันสะดวกมันสบายมันรวดเร็วเราก็สามารถชาร์จได้แพงกว่า ต่อไปอย่างที่3นะคะก็คือคนซื้อเพราะอารมณ์ความรู้สึกคืออะไรคือเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าฟีเจอร์หรือว่าเขาไม่ได้ซื้อเพราะคุณสมบัติของสิ่งสิ่งนั้นเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมบางแบรนด์อย่างติน่านะคะมี Dior ใบนี้นี่นะคะจริงๆไม่ค่อยได้เอามาอวดหรอกแต่ว่าวันนี้มันเข้าธีมพอดีมาอวดซะหน่อยนะเช่นกระเป๋าเนี่ยจริงๆกระเป๋าจะเป็นถุงผ้าหรือว่าจะเป็นกระสอบทรายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟีเจอร์หรือคุณสมบัติของมันคืออะไรคือใส่ของได้ถูกไหมคือใส่ของได้แต่ถามว่าทำไมบางคนยอมจ่ายเงินให้กระเป๋าบางใบราคาเป็นแสนแทนที่เราเนี่ยสามารถที่จะซื้อใบละ200ใบละ300ที่เป็นถุงผ้าเนี่ยได้ไหมได้แต่ทำไมถึงยอมจ่ายราคาขนาดนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่เขาซื้อเนี่ยมันไปเติมเต็มอารมณ์หรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างของเขาเช่นของติน่าเนี่ยซื้อมายอมรับเลยว่าติน่ารู้สึกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของติน่าเพราะว่าติน่าทำไมทำงานเก็บเงินมาเฮ้ยฉันอยากที่จะซื้อกระเป๋าดีๆสักใบอยากจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมสักใบไม่ได้หรอมันเงินฉันนะก็มันเงินฉัน เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเห็นใครซื้อของอะไรแพงๆที่เรารู้สึกว่าแม่งโคตรจะธรรมดาเลยเฮ้ยมันเงินเขาไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปอะไรเขาเงินเขาเขาจะใช้อะไรมันก็เรื่องของเขาถูกไหมหรือว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยพอใช้ของดีๆใช้ของแบรนด์เนมหรือว่าขับรถเนี้ยรถคันละไม่กี่แสนก็มีรถคันเป็น10ล้าน20ล้านก็มีถามว่าทำไมต้องขับรถคันละเป็น10ล้านเป็น20ล้านมันอาจจะเป็นเครื่องโชว์ความมั่งคั่งร่ำรวยของเขาก็ได้นี่อยากอวดรวยไม่มีปัญหาเลยเปล่า เข้าใจว่ามันเติมเต็มความรู้สึกอะไรเล็กๆน้อยๆของเขาอะเข้าใจไหมหรืออารมณ์ของความสำเร็จหรือว่าเรื่องของความรักความผูกพันก็ได้อีกเช่นเดียวกันเช่น iPhone เนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงเลยใช่ไหมรุ่นใหม่ๆเนี่ย 4-5 หมื่นแต่ว่าบางคนเนี่ยซื้อ iPhone เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานหรือคนในครอบครัวทุกคนรอบตัวใช้ iPhone หมดเลยพอเราไม่ใช้ iPhone เราก็รู้สึกว่าทำไมเราก็รู้สึกว่าเราไม่เป็นส่วนหนึ่งของที่ทำงานที่นั้นของคนในครอบครัวของกลุ่มเพื่อนของเราหรืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมคนเราเดี๋ยวบางทีซื้อที่อะไรซื้อที่อารมณ์ซื้อที่ความรู้สึก หรือติน่ายกตัวอย่างให้อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบางคนอาจจะยังงงๆอะไรวะอารมณ์ความรู้สึกอะไรวะ ปากกาสมมติว่าปากกาด้ามนี้ท่านติน่าบอกโอเคปากกาด้ามนี้ให้ทุกคนเดาว่าปากกาด้ามนี้กี่บาทแล้วก็ดูแบบเป็นปากกาธรรมดาธรรมดาสีดำ15 บาทมั้ง25 บาทมั้งไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าติน่าบอกว่าปากกาด้ามนี้นะเป็นปากกาด้ามที่ไอน์สไตน์ใช้ในการเขียนทฤษฎีสัมพันธภาพตอนที่เขาค้นพบทฤษฎีนี้นะเขาใช้ปากกาด้ามนี้ในการเขียน เฮ้ยเข้าใจว่ามูลค่ามันจะต้องเพิ่มขึ้นมาทันทีมันอาจจะด้ามเป็นล้านเป็น10 ล้านเลยก็ได้เฮ้ยปากกาของไอน์สไตน์เข้าใจไหมเข้าใจเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไหมบางคนก็อยากที่จะซื้อเก็บเอาไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์บางคนชอบไอน์สไตน์มากๆโอ้โหคลั่งไคล้ไอน์สไตน์มากๆใช่ฉันอยากได้มาครอบครองรู้สึกว่าฉันได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากไอดอลของฉัน เฮ้ยเข้าใจว่าเริ่มเข้าใจไหมบางคนอาจจะไม่ได้ชอบไอน์สไตน์แต่สมมติว่าลองคิดดูสมมติว่ามันเป็นของของคนที่เราแบบว่าชอบชื่นชอบมากๆเป็นไอดอลของเรามากเพราะฉะนั้นอย่างที่ติน่าบอกเนี่ยคนเราบางทีไม่ได้ซื้อที่คุณสมบัติของของชิ้นนั้นหรอกอย่างปากกาด้ามนี้จริงๆมันก็ปากกาธรรมดาธรรมดาแต่พอบอกว่าเป็นปากกาของไอน์สไตน์เฮ้ย เข้าใจไหม แต่ว่าจริงๆนี่ปากกาธรรมดาซื้อจากซูเปอร์ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยเนี่ยพอพูดแบบนี้ก็จะดูแบบราคาถูกกันดีซื้อมาจากซูเปอร์แล้วก็ปากกาธรรมดาถ้าติน่าพูดแบบนี้เนี่ยก็ทำไมก็ราคา10 บาท 20 บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น3เหตุผลหลักๆเนาะที่ทำให้เราสามารถที่จะขายของที่ราคาแพงขึ้นได้หรือบางคนไม่ได้ขายของเนี่ยก็ทำไมก็เป็นเหตุผลที่บางคนยอมจ่ายให้กับอะไรแพงๆนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องจิตวิทยาการขายหรือว่าการทำออนไลน์ต่างๆนะคะก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องของติน่าเลยเนาะใน Facebook เนี่ยก็ชื่อว่า Tina Taylor นะคะใน YouTube เนี่ยก็ชื่อว่า TiNathan Channel นะคะก็สามารถกดติดตามได้เลยเนาะหรือว่าจะไปตามใน Line แอดก็ได้นะคะ @tinavocab โอเค @tinavocab หรือจะเป็น IG หรือ TikTok ก็มีเช่นเดียวกันอยู่มันทุกหนทุกแห่งเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์อยากรู้เรื่องอะไรอีกเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยติน่าชอบศึกษาเรื่องแบรนด์นะคะสมมติว่าใครอยากรู้เรื่องแบรนด์อะไรเงี้ยแบรนด์อื่นก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ข้างใต้นี้นะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ